ครับสำหรับคลิปนี้นะครับนั่นก็คือการพัฒนาผู้เรียนนะครับ หัวข้อนี้นะครับ หัวข้อนี้ผมบอกเลยว่าข้อสอบเนี่ยมันไม่ได้ตายตัวนะ มันสามารถที่จะเอาหยิบตรงนั้นตรงนี้มาออกได้ก็คืออ่านโดยรวมอย่างเช่น หลักสูตรแกนกลางพรบการศึกษานะครับ ทุกอย่างสามารถที่จะเป็นออกในเรื่องของการเรียนรู้ได้ไม่ว่าทฤษฎีเกี่ยวกับ ทฤษฎีเกี่ยวกับจิตวิทยาการศึกษานะครับ พวกนี้สามารถที่จะนำเอามาออกเป็นข้อสอบได้ เรามาดูตัวแรกเลยนะ สิ่งที่การพัฒนาผู้เรียนตามพรบการศึกษาแห่งชาติ 2542 เนี่ย เขาพูดถึงอะไรบ้าง 1 ความมุ่งหมายและหลักการ อันนี้ออกเป็นประจำเลย ออกยังไงตัวมาตรา 6 นะ เขาบอกว่าการจัดการศึกษาต้องเป็นไปเพื่อมันจะสตาร์ตตรงนี้แหละนะครับ ถ้าเขาถามว่าความมุ่งหมายและหลักการของการจัดการศึกษาตามพรบการศึกษาเนี่ย ต้องเป็นไปเพื่ออะไรคำตอบคือต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะครับ ทั้งร่างกายจิตใจสติปัญญาความรู้และคุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข อันเนี้ยนะครับถ้าโฟกัสดีๆนะข้อสอบมันจะออกตรงนี้นะ ต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ สมบูรณ์ในเรื่องของอะไรร่างกายจิตใจสติปัญญาความรู้ นะครับ เวลาเราทำแผนการสอนเขาถึงมี KSA นะครับ K คือความรู้ S คือ skill นะครับทักษะแล้วก็ A ก็คือเจตคติ นะครับคุณธรรมจริยธรรมนะครับ สุดท้ายก็คืออยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข อันนี้คือความมุ่งหมายและหลักการเรามาดูข้อสอบนะว่าเขาออกได้อย่างไร อันนี้ฝนมาเองกับมือเลยนะ ไม่ใช่ว่า ไม่ออกนะครับ อันนี้ คิดอะไรไม่ออกต้องออกตัวนี้เลย ข้อใดคือความมุ่งหมายและหลักการของการจัดการศึกษาทำไมครับ keyword ของเขาต้องเป็นไป เพื่อพัฒนาคนไทย เรามาดูกอไก่ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะที่ 21 แค่คำว่า 21 นี่ก็มันไม่มีแล้วนะครับ ในความมุ่งหมายและหลักการของการจัดการศึกษา เน้นการพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ อันนี้ keyword นะครับ ทั้งอะไรร่างกายจิตใจสติปัญญา ความรู้และคุณธรรมนะครับ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะความรู้นะครับ ไฟอันนี้ไม่ใช่ นะครับ อันนี้ไม่ใช่ มันเป็นโจทย์แต่งนะครับ โจทย์แต่งแต่งขึ้นมาให้มันดูดีนะครับ ฉะนั้นข้อนี้ได้คำตอบแล้วเนาะ นั่นก็คือตอบอะไร ขอไข่นะครับ เน้นพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ถูก ข้อที่ 2 อันเนี้ยออกตามหมวดที่ 4 นะครับ แนวการจัดการศึกษาเขาจะถามว่า ต้องจัดการศึกษายังไง นะใครเลยเป็นคนจัดนะครับตั้งแต่ กระทรวงศึกษาธิการนั่นแหละนะมาตรา 22 นะครับการจัดการศึกษาต้องยึดหลักว่าตอกมันไว้เลยนะเหมือนเสายึดหลักว่านี่ตอกไว้ ผู้เรียนทุกคนมีความสามารถเรียนรู้ 1และพัฒนาตนเองได้อันนี้อยู่ในวรรคแรกอยู่นะเขามีคำว่าและนะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ด้วยกัน นะ คือหมายความว่า คุณครูเนี่ยต้องเข้าใจนะว่าผู้เรียนทุกคนเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ถึงแม้เขาจะ พิการ นะครับพิการยังไงอย่างเช่นเป็น LD อย่างนี้นะครับ อาจจะ บกพร่องทางการเรียนรู้อย่างนี้แต่เขาทำไมครับเขาสามารถที่จะพัฒนาตนเองได้ นะและถือว่าผู้เรียนมีความสำคัญที่สุด ข้อสอบมันจะตัดเอาแค่หนึ่งคำมาออกแล้วถามว่า ข้อใดถูกต้องนะครับกระบวนการจัดการศึกษาต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนทำไมครับสามารถพัฒนาตามศักยภาพนี่ ข้อสอบจะถามว่ากระบวนการจัดการศึกษาต้องส่งเสริมในเรื่องใดนะครับ ส่งเสริมในเรื่องความสามารถพัฒนาตามธรรมชาติและเต็มตามศักยภาพนะ อ่ะเรามาดูตัวข้อสอบ แนวการจัดการศึกษาข้อใดไม่ใช่ ผู้เรียนทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ถูกต้องไหมมีไหมมี พัฒนาอย่างเท่าเทียมทุกด้านโดยไม่คำนึงถึงความแตกต่างมันไม่มีอันนี้แต่งมาแล้วถือว่าผู้เรียนสำคัญที่สุดอันนี้ถูกนะครับ แสดงว่าข้อที่ไม่ใช่ถามหาข้อที่ไม่ใช่แนวการจัดการศึกษานะครับนั่นก็คือพัฒนาอย่าง เท่าเทียมอันนี้ไม่ใช่เป็นโจทย์แต่งนะนี่คือแนวทางการพัฒนาผู้เรียนตามพรบการศึกษาแห่งชาติซึ่งเราต้องเข้าใจนะครับ นี่คุณครูต้องเข้าใจว่าผู้เรียนทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ อ่ะต่อมา ทีนี้นะครับ ทฤษฎีที่ถูกหยิบยกขึ้นมานะครับในเรื่องของ การพัฒนาผู้เรียนนะครับนั่นก็คือพัฒนาการทางสติปัญญาของเพียเจเนี่ยนะครับ ชองเพียเจนะ เป็นนักจิตวิทยาชาวสวิสนะครับชื่อเสียงของเขาถูกสร้างขึ้นโดยทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของเด็ก นะทีนี้เรามาดูนะครับ ข้อสอบเนี่ยจะออกได้อย่างไรทำไมต้องเอาทฤษฎีของเพียเจมาออกการที่ครูจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับวัยของผู้เรียนสอดคล้องกับแนวคิดของใคร จอห์นดิวอี้ผิดเลยจอห์นดิวอี้เนี่ยเขาคิดค้นทฤษฎีอะไรครับเขาเชื่อว่าทฤษฎีเกิดการเรียนรู้เกิดจากอะไรครับ การปฏิบัติหรือการลงมือทำ เพียเจอันนี้ พัฒนาการทางสติปัญญา4ด้าน4วัย นะครับ4ช่วงวัย BF Skinner การเสริมแรง อัลเบิร์ตแบนดูล่าอันนี้เชื่อว่า ความรู้เกิดจากการถ่ายทอดความรู้นะครับจากผู้ที่มีประสบการณ์อย่างเช่นครูสอนเด็ก นะครูสอนอันเนี้ยถูก ฉะนั้น นะครับคนที่เชื่อว่าการจัดการเรียนการสอนต้องให้เหมาะสมกับวัยของผู้เรียนนั่นก็คือใครครับ ชองเพียเจนะเรามาดูนะครับเขาได้ เสนอแนวคิดนะครับ ทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาเป็น4ช่วงวัย1ระยะประสาทสัมผัสและการเคลื่อนไหวเด็กช่วงนี้ทำไมครับ เรียนรู้ผ่านอะไรเรียนรู้ผ่านการเคลื่อนไหวการคลานนะครับการเดินการตั้งไข่นะการลูบคลำการเอาของเข้าปากแสดงว่า ระยะประสาทสัมผัสและการเคลื่อนไหวนะครับอยากจับนั่นจับนี่อยากเดินนะครับ2ระยะก่อนปฏิบัติการเชิงตรรกะ แล้วคำว่าตรรกะมันคืออะไรตรรกะก็คือพวกตรรกศาสตร์อะการคิดเชิงซับซ้อน โอ้เด็กวัยนี้จะคิดเชิงซับซ้อนคิดสูตรทางฟิสิกส์ได้หรือยังไม่นะครับ ระยะก่อนปฏิบัติการเชิงตรรกะนั่นก็คืออายุช่วงวัย2ถึง7ปีนะครับ เด็กใช้ภาษาและสัญลักษณ์ในการคิดสื่อสารให้ท่องกอไก่นะครับก็ท่องว่ากอไก่แต่ไม่รู้ความหมายของกอไก่คืออะไร นะครับ เล่นผ่านจินตนาการอย่างเช่นทำอาหารจากของเล่นนะครับแน่นอนแหละเราก็เคยนะเล่นม้าก้านกล้วยก็ช่วงวัย2ถึง7ปีนี่แหละ3นะครับ7ถึง11ปีอันเนี้ยนะครับระยะปฏิบัติการเชิงรูปธรรมนะ สามารถเปรียบเทียบได้ว่าอันนี้ต่ำอันนี้สูงนะครับแต่ไม่สามารถที่จะ ประเมินค่าได้นะดีไม่ดีนะครับพวกนี้นะ4นะครับปฏิบัติการเชิงนามธรรมอันนี้คิดเชิงซับซ้อนได้แล้วช่วง11ปีขึ้นไป นะครับสามารถที่จะคำนวณนะครับจินตนาการได้ว่าถ้ามืดแบบนี้อนาคตฝนตกแน่นอน นะ ใช้เหตุผลเชิงตรรกะและวางแผนในการแก้ไขปัญหาได้อย่างเช่นจดจำเส้นทางในการกลับบ้านเปรียบเทียบด้วยว่าเส้นนี้มันไกลเส้นนี้มันใกล้ นะอันนี้ก็คือปฏิบัติการเชิงนามธรรม นามธรรมคือทำไมครับจินตนาการรูปธรรมก็คือมีอยู่จริงเนาะ โอเคนะครับถ้าข้อสอบก็ถามว่าชองเปียเจเนี่ยได้แบ่ง พัฒนาการทางสติปัญญาเป็น4กี่ขั้นนะครับ4กี่ช่วงวัยคำตอบคือ4ช่วงวัย โอเคนะเรามาดูตัวข้อสอบนะครับ ผมก็ให้ในชีตผมก็ให้ไปด้วยนะว่าคำว่าตรรกะหรือ logic เนี่ยนะครับคืออะไรคือ วิธีคิดหรือการให้เหตุผลที่เป็นระบบนะครับอยู่ในขั้นที่เท่าไหร่ของพัฒนาการนั่นคือ2ถึง7ปีนะครับช่วงนี้นะครับ อ่ะ โอเค แนวคิดของเพียเจแบ่งพัฒนาการทางสติปัญญาเป็นกี่ระดับคำตอบคือ 4 ระดับนะครับ แล้วทฤษฎีของเพียเจเนี่ยถูกนำมาใช้กับเด็กยังไงบ้างนะครับ ถูกนำมาประยุกต์ใช้ผ่านกิจกรรมการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับวัยของเด็กนะครับ อย่างเช่นเด็กอนุบาลเขาก็ควรที่จะ คิดคำนวณสูตรทางคณิตทางฟิสิกส์หรือยังคำตอบคือไม่นะครับ เขาควรที่จะได้รับการเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นดินน้ำมัน การปั้นรูปเป็นสัตว์ เป็นม้าเป็นวัวนะครับ เป็นไก่เป็นแมวพวกนี้นะครับ ผ่านจินตนาการนะครับ จึงจะเหมาะสมกับวัยของเขานะครับ เช่นเด็กในวัยเล็กก็จะเหมาะกับกิจกรรมวาดภาพระบายสีเกมทายคำศัพท์เรามาดูนะครับเนี่ยทำไมเขาถึง เอาทฤษฎีพวกนี้มาเพราะว่า มันเกี่ยวกับ การเรียนแต่ละช่วงวัยนะครับ การเรียนรู้แต่ละช่วงวัยนะ ข้อนี้นะครับ เด็กทำอาหารจากของเล่นนะครับ เป็นพฤติกรรมของระยะพัฒนาการทางสติปัญญาช่วงวัยใดของเพียเจนะครับ ช่วงระยะประสาทสัมผัสช่วงนี้การเคลื่อนไหวเขาทำไมครับ คลานนะครับ อมเอาของเข้าปากนะครับ ระยะก่อนปฏิบัติการเชิงตรรกะช่วงนี้แหละนะครับ ที่เขาเรียนรู้นะครับ ผ่าน จินตนาการนะครับ ระยะปฏิบัติการเชิงนำรูปธรรมแล้วก็นามธรรมนะครับสำหรับข้อนี้นะครับ คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือระยะปฏิบัติการเชิงตรรกะนะครับ ต่อมานะครับ ทฤษฎีต่อมานะครับ จบไปนะ เพียเจนะครับ สรุปคือเพียเจเนี่ยแบ่งการเรียนรู้ พัฒนาการทางสติปัญญาออกเป็น 4 ช่วงวัยนั่นเองนะครับ การเรียนรู้โดยการลงมือทำเนี่ย เป็นทฤษฎีที่ถูกหยิบยกนำมาใช้ในช่วงหนึ่งนะครับ เป็นทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับว่าตอบโจทย์ นะครับ แม้แต่กระทรวงศึกษาธิการเองนะครับ ก็ให้ active learning active learning นะครับ นั่นก็คือ learning by doing นะครับ เป็นทฤษฎีของจอห์นดิวอี้นะครับ จอห์นดิวอี้เนี่ยในช่วงที่ผมสอบปี 53 เนี่ยโอ้อันนี้ทฤษฎีนี้ดังมากนะครับ หนังสือเนี่ยมีเท่าไหร่ขายไม่หมดทุกสำนักต้องเอาข้อสอบไปออกนะครับ learning by doing เป็นทฤษฎีของใครนะครับ การเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัตินะครับ เกิดจากความเชื่อของใครนะครับอ่ะเรามาดูนะครับ อันเนี้ยผมให้บทบาทแต่ละของคนไว้นะครับ เพื่อนๆก็ไปศึกษาผมว่าข้อนี้ออกไม่ยากนะครับ learning by doing นะครับของจอห์นดิวอี้เน้นสิ่งใดมากที่สุดแน่นอนนะครับ ลงมือปฏิบัติและประสบการณ์จริง อันนี้ถูกนะครับ สร้างความรู้ด้วยตนเองไม่ใช่ การถ่ายทอดความรู้จากครูไปสู่ผู้เรียน อันนี้เบนดูล่านะครับ สามารถสร้างขึ้นโดยการเชื่อมโยงสิ่งเร้านะครับ สิ่งเร้าเนี่ยก็จะมีหลายคนเนาะนะครับ จะมีพาฟลอฟนะพวกนี้นะครับ แต่ learning by doing เนี่ยเป็นข้อสอบถ้ามันออกมันจะออกประมาณนี้นะครับ เป็นแนวคิดของใครนะครับ และเชื่อว่ายังไงนะ ข้อที่ 2 บทบาทของครูตามแนวคิดของจอห์นดิวอี้คือข้อใดนะครับ บทบาทของครูตามแนวคิดของดิวอี้ดิวอี้ก็คือเรียนรู้จากประสบการณ์ learning learning ก็คือเรียน by doing doing ก็คือการกระทำนะครับ ความเชื่อของเขาก็คือครูเนี่ยเป็นแค่ทำไมครับ เป็นแค่ผู้อำนวยการการเรียนรู้หรือผู้อำนวยการความสะดวกในการเรียนรู้นะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะคือให้เด็กเขาเป็นคนคิดนะครับ อย่างเช่น การเรียนโดยอะไรครับ problem based นะครับ ใช้ปัญหาเป็นฐานพวกนี้นะ ข้อใดสอดคล้องกับ learning by doing มากที่สุด ครูเล่าเนื้อหาให้นักเรียนจด นักเรียนทำโครงงานทดลองด้วยตนเอง อันนี้ถูกทำไมครับทำโครงงานคำว่าโครงงานเนี่ยเขาต้องทำอะไรกำหนดหัวข้อนะครับ หาทฤษฎีนะครับ ทดลองสรุปผลนะครับ อันที่เหลือไม่ใช่ active learning นะครับ ถ้าข้อสอบมันจะออกประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ อันเนี้ยนะครับเป็นทฤษฎีของบลูมนะ อันนี้เพื่อนๆรู้จักดีอยู่แล้ว นั่นก็คือ Bloom Taxonomy แบ่งการเรียนรู้เป็น 3 ด้าน พุทธพิสัย จิตพิสัย และทักษะพิสัย นั่นก็คือ KPA เดิม หรือ KSA มันใช้ได้ 2 คำ เวลาคุณครูเขียนแผนการจัดการเรียนรู้เนี่ย ต้องทำไมครับ ตอบสนองอยู่ 3 ตัวนี้นะครับ วัดผลยังไง K เด็กมีความรู้เรื่องอะไร เด็กได้ปฏิบัติเรื่องอะไร เจตคติที่มีต่อวิชาเรียนเป็นยังไงนะครับ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ต้องตอบโจทย์ KPA หรือ KSA นะครับ K คืออะไร K คือความรู้นะครับ จิตพิสัยล่ะ เจตคติค่านิยมอารมณ์นะครับ อันนี้เก่ง อันนี้ดีนะครับ ทักษะพิสัยนะครับ นั่นก็คือทักษะด้านการปฏิบัตินั่นเองนะครับทำได้นะครับ ไม่ใช่เก่งเก่งแต่ทฤษฎีนะครับทำไม่ได้นะครับ แต่ถ้าดีแล้วเอาความรู้ไปใช้ในทางที่ผิดนะ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเขาจึงต้องควบคุมไว้ทั้ง 3 อย่าง สรุปพุทธพิสัยคือความรู้ความคิด จิตพิสัยเจตคติค่านิยมนะครับ พวกรักชาติศาสตร์กษัตริย์นะครับ สมรรถนะพวกนี้นะ ทักษะพิสัยก็คือทักษะในการปฏิบัตินะครับ อ่ะเรามาดูบลูมเสนอการพัฒนาผู้เรียนไว้กี่ด้านบลูมเนี่ยเสนอไว้ 3 ด้านนั่นก็คือพุทธพิสัย จิตพิสัย แล้วก็ทักษะพิสัยข้อสอบมันจะออกประมาณนี้นะครับ เวลาท่านไปเขียนแผนจัดการเรียนรู้เนี่ย เด็กต้องทะลุอยู่ 3 มิติ 3 ด้านนี้นะครับ KPA นั่นเอง นักเรียนมีค่านิยมความกตัญญูความสามัคคีนะครับ อันนี้ข้อสอบออกแนววิเคราะห์นิดนึง อยู่ในส่วนใดของ Bloom Taxonomy นะครับ ความกตัญญู เจตคติเนาะนะครับ ความสามัคคีการเคารพผู้อื่นจิตใจ นั่นก็คืออยู่ในอะไรครับ จิตตพิสัยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่ จบนะครับทฤษฎีของบลูมนะ ให้เข้าใจว่าบลูมเนี่ยแบ่งทฤษฎีแบ่งการเรียนรู้ออกเป็น 3 ด้านถึงจะครอบคลุมนะครับ นั่นก็คือ K P A ความรู้นะครับ เจตคติแล้วก็การปฏิบัตินะครับ ทีนี้ทฤษฎีอีกทฤษฎีหนึ่งที่หลักสูตรแกนกลางได้พูดถึงนะครับ เป็นทฤษฎีเดียวเลยนั่นก็คือทฤษฎีพหุปัญญา จึงเกิดเป็นอะไรครับ การพัฒนาเด็กออกเป็น 8 กลุ่มสาระ ไม่ได้ก๊อปมาทั้งหมดนะครับ แต่เฉลียงเฉียดเฉียดแบ่งพัฒนาการออกเป็น 1 ภาษานะครับโฮเวิร์ดการ์ดเนอร์เนี่ยแบ่งทฤษฎีพหุปัญญาเป็น 8 ด้านนะครับ นั่นก็คือภาษาพูดเขียน คณิตศาสตร์ตรรกะ นั่นก็คือการคิดแบบเป็นเหตุเป็นผลนะครับ วิทยาศาสตร์ก็อยู่ในนี้นะตรรกะนะครับ มิติสัมพันธ์นะครับ คือจินตนาการได้วาดภาพนะครับ สถาปนิก ดนตรีนะครับทำนอง เสียงดนตรีจังหวะนะครับ ร่างกายการเคลื่อนไหวนะครับอันนี้ก็พวกนักกีฬาเนาะนะครับ ธรรมชาติ natural เข้าใจสิ่งแวดล้อมนะครับ นักชีววิทยานะครับ มนุษยสัมพันธ์ อันนี้สังคมนั่นแหละนะครับ เข้าใจผู้อื่นเข้ากับคนได้นะครับ แล้วก็การเข้าใจตนเองนะครับ รู้จักควบคุมอารมณ์และตนเองนะครับ นี่คือทฤษฎีของโฮเวิร์ดการ์ดเนอร์นะครับ แบ่งความฉลาดรู้ของตัวเองเป็นพหุปัญญา แบ่งความฉลาดรู้ของเด็กเป็น 8 ด้าน อยู่ที่ว่าเด็กคนนั้น เขาจะถนัดในด้านใด บางคนก็แบ่งสมองเป็น2ซีกเนาะ ทฤษฎีหนึ่งก็แบ่งสมองเป็น2ซีกนะครับ ซ้ายปากกาขวาพู่กันนะครับ ด้านซ้ายก็อะไรครับ ความฉลาด ในเรื่องของ EQ นะครับ ส่วนด้านนี้ก็ด้านสุนทรียะนะครับ ซ้ายปากกา ขวาพู่กันนะเขาเรียกกันนะครับ ข้อที่ 1 เรามาดูตัวข้อสอบนะครับ เด็กคนหนึ่งสามารถจำเส้นทางกลับบ้านได้โดยไม่หลงทาง แม้จะเป็นเส้นทางใหม่ที่ไม่เคยไปมาก่อน อีกทั้งยังวาดแผนที่คร่าวๆได้ถูกต้อง นะครับ คำถามความฉลาดด้านใดเด่นที่สุดในเด็กคนนี้ ข้อไหนครับกอไก่มิติสัมพันธ์ ขอมนุษยสัมพันธ์ มนุษย์นี่จะเป็นนักขายนักการตลาด พวกนี้ประชาสัมพันธ์เนาะภาษาอันนี้ ทำไมครับ เรื่องพูดและนะครับ ธรรมชาติธรรมชาติทำไมครับ นักชีววิทยา ส่วนข้อที่ถูกที่สุดนั่นก็คือมิติสัมพันธ์นะครับ มิติสัมพันธ์นี่จะเกี่ยวข้องในเรื่องไหน ดูมองภาพ3มิติ ออกแบบวาดภาพนะครับ นักออกแบบ คือเขาสามารถที่จะทำไมครับ จำเส้นทางกลับได้ นั่นก็คือสามารถจินตนาการในสมองของเขาได้นะครับ แถมยังข้อสอบยังขยายความออกมาว่า ยังวาดภาพแผนที่คร่าวๆได้ถูกต้อง ฉะนั้นข้อนี้นะครับมีความฉลาดรู้ในเรื่องของมิติสัมพันธ์นะครับ เป็นนักวาดภาพได้เลยนะ ในการทำงานกลุ่มเด็กคนหนึ่งสามารถรับฟังความคิดเห็น เพื่อน นะครับ เข้าใจอารมณ์ของเพื่อนที่ไม่พอใจและช่วยประสานงานให้กลุ่มทำงานต่อได้ราบรื่น ความฉลาดด้านใดเป็นจุดเด่นของเด็กคนนี้ อันไหนครับ คำตอบนั่นก็คือมนุษยสัมพันธ์ นอกจากจะเข้าใจตนเองยังเข้าใจคนอื่นด้วยนะมนุษยสัมพันธ์เนี่ยนะครับ เด็กหญิงเอเขียนบันทึกประจำวันเพื่อสะท้อนความรู้สึกของตนเอง วิเคราะห์ว่าตนเองโกรธเศร้านะครับ อันนี้แน่นอนด้านไหน ด้านการเข้าใจตนเอง สรุปโฮเวิร์ด การ์ดเนอร์นะครับ แบ่งทฤษฎีออกเป็น พหุปัญญา 8 ด้าน นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ multiple intelligence นะ ทีนี้นะครับการพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลาง 2551 นะครับ หรือ อาชีวะนะครับเขาก็ใช้เหมือนกันนั่นก็คือ 1 การแนะแนว นะครับ guidance activity กิจกรรมแนะแนว 2 กิจกรรมนักเรียน ไอ้ไฮไลท์มันจะอยู่ตรงกิจกรรมนักเรียน เพราะกิจกรรมมันเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดนะครับ เนตรนารีคือใคร เนตรนารีคือลูกเสือที่เป็นผู้หญิง เนาะ อันนี้ออกตาม อะไรครับพรบลูกเสือนะ ไปดูได้เลย <laughs> นะครับเนตรนารีคือใคร เนตรนารีก็คือลูกเสือที่เป็นผู้หญิงนะครับ ส่วนผู้ชายเราเรียกว่าลูกเสืออยู่แล้วนะครับ แล้วรอดอล่ะอยู่ในนี้ไหมรอดอก็อยู่ในนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่เกิดจากความสมัครใจเนาะกิจกรรมชุมนุมชมรมก็อยู่ในกิจกรรมนักเรียนเหมือนกันนะครับข้อสอบเคยออกนะว่ากิจกรรมชุมนุมชมรมเนี่ยอยู่ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนข้อใด นี่นะครับ แนะแนวนักเรียนสังคมสาธารณประโยชน์งองูถูกทุกข้อนะ อ่ะเรามาดูนะครับ บิดาแห่งการแนะแนวคือใครอ้าวเริ่มต้นมาเลยก็พ่อใหญ่นี้แหละครับนี่ พ่อใหญ่แฟรงค์ แฟรงค์ทำไมครับ แฟรงค์พาสัน พาฉันไปแนะแนวเขาท่องกันแบบเนี้ยพาฉันไปแนะแนว แฟรงค์พาสันพาฉันไปแนะแนวนั่นก็คือบิดาแห่งการแนะแนวนะครับพ่อใหญ่พาสันเนี่ยเขาคิดค้นนะได้รับการยกย่องเป็นบิดาแห่งการแนะแนวนะครับ Father of Guidance เพราะว่าทำไมเนื่องจากเป็นผู้วางรากฐานนะครับ ในเรื่องของการแนะแนวอาชีพนี่ นะ ฉะนั้นข้อสอบ ถ้าเขาถามว่าใครคือบิดาแห่งการแนะแนวคำตอบคือแฟรงค์พาสันที่ผมต้องพูดถึงบิดารากเหง้าเนี่ยเพราะว่าอยากให้ท่านจำได้ว่า เอ้ยอันนี้นะการแนะแนว คนนี้นะคิดค้นทฤษฎีหรือได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งการแนะแนวนะครับแล้วท่านจะได้วางรากฐานลงไปว่าการแนะแนวมีกี่ประเภท นี่ นะครับ การแนะแนวมีกี่ประเภทคำตอบคือ3ประเภทนะครับ1แนะแนวการศึกษา education นะครับ การแนะแนวอาชีพแล้วก็การแนะแนวส่วนตัวและสังคมสรุปนะครับบิดาแห่งการแนะแนวแฟรงค์พาสันการแนะแนวแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคำตอบคือ3ประเภทนะครับศึกษาอาชีพและก็สังคมส่วนตัวนะครับ หัวใจของการแนะแนวคืออะไรนี่ในการพัฒนาผู้เรียนเราก็ต้องมีการแนะแนวนะครับนอกจากการเรียนการสอนหัวใจของการแนะแนวนั่นก็คือการให้คำปรึกษานะครับนี่ดูหัวใจครับ ผมดูมันไม่เหมือนหัวใจเหมือนก้นมากกว่า <laughs> หัวใจการแนะแนวนั่นก็คือการให้คำปรึกษานะครับ ต่อมา จบไปนะการแนะแนวทีนี้มากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางข้อใดไม่ใช่ แนะแนวถูกมีกี่ประเภท2ประเภท3ประเภท แนะแนวอะไรครับ ศึกษา อาชีพ สังคม ส่วนตัว นะครับกิจกรรมนักเรียนลูกเสือรอดอ อะไรอีกบำเพ็ญนะครับ ชุมนุม ชมรม นะครับ เพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ สิ่งที่ไม่ใช่คือกิจกรรมคุณธรรมและจริยธรรมนะครับ โอเค ข้อนี้ไม่ใช่งองูนะ1แต้ม ฝนแบบเข้มๆเลยนะ ข้อใดเป็นจุดมุ่งหมาย หลักนะครับของการจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กอไก่ฝึกระเบียบวินัยและความเป็นผู้นำขอไข่เพื่อส่งเสริมการทำงานร่วมกันคอควายเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อดทนอดกลั้นงองูฝึกทักษะการเอาตัวรอดคำตอบข้อนี้นะครับจุดมุ่งหมายและหลักการสำคัญของการจัดกิจกรรมลูกเสือนั่นก็คือ การฝึกระเบียบวินัยและความเป็นผู้นำข้อ5ตอบกอไก่นะครับ โอเคนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือทฤษฎีการพัฒนาผู้เรียนนะครับที่ เพิ่มเติมเสริมแต่งให้นะครับก็คือ หัวข้อนี้มันไม่ได้มีหลักสูตรตายตัวนะครับ มันเป็นการ ผสมลงกันนะครับจากที่เราได้อ่านไปตามพรบนะครับตามทฤษฎีจิตวิทยาการสอน นะศาสตร์การสอนการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนพวกนี้การวิจัยพวกนี้ใช่หมดเลยนะครับแต่ว่าที่ต้องมาหยิบยกพวกนี้เพราะว่ามัน ผมวิเคราะห์ดูแล้วข้อสอบมันนำมาออกบ่อย นะครับเป็นแต้มแน่นอนนะสำหรับใครอยากได้ชีตนี้ก็ไปที่ตัวนี้นะครับ แอปฟ้าแล้วก็ แอปตัว F แล้วก็ไปที่อ่าน วนไปนะครับเดี๋ยวแอดมินทักแอดมินผมไปนะครับว่าท่านอยากสอบอะไรเดี๋ยวเขาจะ ดำเนินการ จัดท่านเข้ากรุ๊ปให้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ